สวัสดี วันนี้คุณอาจะมาวาดลาบูบูอ่า เดี๋ยวนะ โอเค ไอ้ลาบูบูเนี่ย หัวมันจะกลมๆนะ ขอใหญ่อีกหน่อยแล้วกัน มันจะมีหูที่ยาวๆ คืออันนี้เราเราจะวาดแบบด้านข้างเนาะ ให้มันข้างๆหน่อย แล้วมันจะมีเหมือนกับมันใส่ชุดอะไรอยู่ คือทีเนี้ยไอความที่มันดังมากอะเราจะเรียกมันว่าไอลาบูบูกระต่ายเปรต ทีนี้เราก็จะมาเริ่มวาดลำตัวก่อน คือด้วยความที่มันเป็นกระต่ายเปรต พุงมันจะยาว พุงมันจะใหญ่ เปรต คืออันนี้ เราเลื่อนลงมา อันนี้จะน่าจะเป็นก้นมันนะ ทีนี้ก็จะมาใส่มือ ใส่นิ้วให้มันสักสามนิ้วแล้วกัน ทีนี้เราจะมาลงหมึกกับมันแล้วกันเนาะ โอเค เดี๋ยวให้ดูด้านมุมบนสูงแล้วกัน เราจะเริ่มวาดหูมันก่อนแล้วกันนะ ลาบูบู หูอ่ะมันจะต้องเลยเส้นที่เราขีดมานิดนึง เพราะว่ามันมันเป็นเหมือนมองด้านข้างเนาะ ทีนี้เราก็วาดด้านนอกมัน พยายามก็ไม่ต้องไปซีเรียสกับมันมากนะ ว่าเส้นมันจะตรงหรือไม่ตรงวาดไปเถอะ เพราะถ้าไปซีเรียสกับมันมากมันก็จะไม่สนุกกับการวาดนะอืมตามันจะไม่เป็นไม่เป็นตาที่แบบเต็มดวงเนาะอะไรประมาณนี้ แล้วก็ใส่ปากให้มัน คือฟันอ่ะมันจะเยอะมาก แต่เราจะใส่ให้มันแค่แค่นี้พอ ด้านนอกอ่ะมันจะเป็นเหมือนเป็นชุดนุ่มๆอ่ะเราเราจะไม่ขีดเส้นไปเต็มๆนะเราใส่จุดให้มันหน่อย ให้เส้นมันดูแบบนุ่มๆหรือเปล่าไม่รู้ โอเค เสร็จแล้วใส่จมูกให้มันนิดนึง หลอนๆนิดนึงว่ะ เดี๋ยวเราเติมนิดนึงให้มันดูเป็นเป็นขนๆหน่อย โอเค ด้วยความที่เป็นมันเป็นลาบูบูเปรตแล้วก็อ่าโอเค ทีนี้เราก็จะมาเติมขา เราเติมขาด้านนอกก่อนอ่าใส่นิ้วให้มันแค่เนี้ยอืมใส่ผิดด้วย ไม่เป็นไร โอเค ไม่เป็นไรนะ อย่าไปซีเรียสกับมันมาก ด้วยความที่มันเป็นเปรต แขนมันก็จะต้องยาว ทีนี้เราจะวาดนิ้วมัน มือมัน ตรงกลางของมันใหญ่สุดแล้วกันนะ อ่า โอเค เสร็จไปหนึ่งมือแล้ว เรามาเข้ามือที่สอง ข้างที่สอง โอเค แต่ก็พยายามเรียงเส้นมันให้ คืออันเนี้ยพยายามฝึก ถ้าอยากวาดให้ได้ก็ฝึกๆแล้วกัน คุณอาก็วาดไม่ได้ตรงอะไรหรอก ตรงกลางมันก็จะยาวกว่าตรงอื่น โอเค เราได้ตัวมาละ ลาบูบูขาอาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ ไม่ว่ากันแล้วกันเนาะ เออ ให้มันเป็นลาบูบูปลาดุกดีกว่าเนาะ คุณอาจะใส่หนวดให้มันนิดนึง เหมือนปลาดุก มันควรจะมีหางนะปลาดุก เดี๋ยวเราเติมหางให้มันหน่อยดีกว่า เป็นลาบูบูปลาดุก หางปลาดุก ดุกดิก อ่า ใส่ดุกดิกให้มันหน่อย work หรือเปล่าก็ไม่รู้ ไม่เป็นไร ก็มาเติม detail เล็กๆ ให้มันรู้สึกว่ามันมีขน ขนขน อ่าจริงๆแล้วมันเพิ่มความสกปรกเข้าไปอะนะ <laughs> ด้วยความที่ไอ้บูบูตัวเนี้ยมันเป็นเปรต เพราะฉะนั้นเปรตมันต้องตัวสูงใหญ่ เราจะเพิ่มบ้านเข้าไป เพื่อให้รู้สึกว่าไอ้ลาบูบูตัวเนี้ยมันเป็นเปรตจริงๆ ประตูหน้าต่าง ใส่ต้นไม้เข้าไป ต้นไม้นะ ไม่ใช่ดอกไม้ โอเคทีนี้เสร็จแล้วลาบูบู คลิปนี้ไม่รู้ว่ามันมันสอนยากไปหรือเปล่านะ หรืองงหรืออะไรคุณอาก็สอนไม่เป็นเหมือนกัน ยังไงลองคอมเมนต์มาดูแล้วกันว่าอยากได้ตัวอะไรแบบไหน อ่า โอเค ถ้าน่ารักก็คอมเมนต์มาด้วย ยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะ อ่า ใครที่อยากดูอีกก็เข้าไปในช่อง YouTube ได้ ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ กดหัวใจ ทุกอย่างที่ทำได้เลย ทำมันให้หมดทุกอย่าง โอเค ขอบคุณมาก บ๊ายบาย แงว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 